คุณแม่ไพลินโตอินเจ้าของโรงงานปลาร้าจ่าวิรัชยินดีต้อนรับน้องอิงฟ้านางงามชื่อดังที่แวะมาเยี่ยมชมโรงงานปลาร้าจ่าวิรัชอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
แม่ไพลินหญิงเก่งคนกล้านักบุญปากน้ำโพระเบิดฟอร์มเก่งระดมขุนพลคลังสมองระดับแนวหน้าขับเคลื่อน พัฒนาจ่าวิรัชเอาท์เลทศูนย์รวมอาหารของฝากนานาชนิดอย่างก้าวกระโดด รับนักเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปักหมุดหยุดที่จ่าวิรัชเอาท์เลทพยุหคีรีนครสวรรค์แวะที่เดียวอิ่มอร่อยของฝากครบ
จอดจอดจอด ใครที่กำลังจะไปกับครอบครัว ก็อย่าลืมแวะจาวิรัชเอาท์เลทนครสวรรค์กันนะคะ เราพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ไม่ว่าจะขึ้นเหนือ หรือลงใต้ เรายินดีให้บริการค่ะ และถ้าใครสงสัยว่าแวะจาวิรัชแล้วดียังไง ตามมาดูกันเลย เรามีร้านอาหารตามสั่งและร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีเมนูแสนอร่อย หรือใครที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ร้านข้าวแกงเราก็มีครบ รับประกันความอร่อย ถูกใจสายเดินทางอย่างแน่นอน นอกจากนี้ร้านเรายังมีคาเฟ่ที่มีเมนูเครื่องดื่มมากมาย ให้สายคาเฟ่ได้เลือกซื้อ นำไปถ่ายรูปเช็คอินกันได้อย่างพอใจ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ ของฝากจากร้านจ่าวิรัชจุดรวมของฝากรายใหญ่จากนครสวรรค์ เรามีของฝากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูน้ำพริกของจ่าวิรัชหรือน้ำปลาร้าจ่าวิรัชแต่ละเมนูที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว เพราะรับรู้ถึงความแซ่บความนัว ความอร่อย ซึ่งเราขอแนะนำตัวสินค้าขายดีของร้าน คือแจ่วบองทรงเครื่องฝาส้ม และปลาร้าทรงเครื่องฝาเหลือง ซึ่งลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อร่อยมาก แต่ถ้าใครต้องการเมนูอื่นๆ อย่างน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกนรก ร้านเราก็จัดให้ ทั้งน้ำพริกเผากุ้ง เผาแมงดา เผาผัดหมู หรือนรกปลาย่าง นรกปลาร้าและนรกแมงดาเราก็มี แต่ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด